เปิดโครงการ BDMS อบรมการช่วยชีวิตเจ้าหน้าที่บุคลากรโรงแรมค่ะ วันที่ 16 ตุลาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกาที่ห้องประชุมนนทรี โรงแรมเดอะเกษตรหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายแพทย์อัศวิน ภูวธนสาร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพหัวหิน เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ BDMS อบรมการช่วยชีวิตสำหรับเจ้าหน้าที่บุคลากรโรงแรมในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ประจำปี 2568 โดยโรงพยาบาลกรุงเทพหัวหินร่วมกับสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำจัดขึ้น มีนายกิติพงศ์ สิริเพชรเกษม นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำกล่าวต้อนรับ พร้อมด้วยนางวาสนา ศรีกาญจนา ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ นายเชษฐพล มณีฉาย ผู้จัดการฝ่ายการตลาดและสื่อสารองค์กรโรงพยาบาลกรุงเทพหัวหิน แขกผู้มีเกียรติร่วมในพิธีเปิด มีตัวแทนจาก 40 โรงแรม จำนวน 80 คนในอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และอำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีเข้ารับการอบรม โดยมีนางสาวแพรวพรรณ เจริญศรีทองกุล พยาบาลวิชาชีพห้องฉุกเฉิน วิทยากรจากโรงพยาบาลกรุงเทพหัวหิน และคณะวิทยากรสอนภาคีเครือข่าย ประกอบด้วยเทศบาลนครหัวหิน มูลนิธิสว่างหัวหินธรรมสถาน และมูลนิธิเพชรเกษมหัวหิน เป็นวิทยากรให้ความรู้ ซึ่งการอบรมในครั้งนี้เป็นการให้ความรู้ในการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน เพื่อให้บุคลากรโรงแรมสามารถช่วยเหลือลูกค้าผู้เข้าพัก หากเกิดเหตุฉุกเฉินเร่งด่วน พร้อมทั้งสามารถส่งต่อความรู้นี้ให้กับเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆ ให้สามารถช่วยชีวิตผู้ป่วยก่อนส่งถึงมือแพทย์ได้ โดยการสอนทั้งทฤษฎีและเน้นให้การฝึกปฏิบัติจริงกับหุ่น ในการช่วยเหลือผู้ป่วยที่หัวใจกำลังจะหยุดเต้น ด้วยการปั๊มหัวใจ การใช้เครื่องกระตุกหัวใจด้วยไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติ และการช่วยเหลือผู้ป่วยสำลักอุดกั้นทางเดินหายใจ ผู้ใหญ่และเด็ก ซึ่งผู้ที่ผ่านการฝึกอบรมจะได้รับมอบประกาศนียบัตรจาก BDMS ตามแนวคิดที่ว่าแม้ไม่ได้เป็นบุคลากรทางการแพทย์ หากเรามีองค์ความรู้และมีความมั่นใจ ผ่านการอบรมและฝึกปฏิบัติจริง โดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ ภายใต้หลักการที่เป็นสากล ด้านนายแพทย์อัศวิน ภูวธนสาร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพหัวหินกล่าวว่า โรงพยาบาลกรุงเทพหัวหินได้จัดการอบรมนี้ตามนโยบายของ BDMS ที่มีมาอย่างต่อเนื่อง ในการจัดอบรมทั้งภาคทฤษฎีและฝึกปฏิบัติจริง โดยตั้งเป้าหมายในการอบรมการช่วยชีวิตครั้งนี้ ให้ผู้ที่ได้เข้ารับการอบรมมีความรู้ในการช่วยชีวิตผู้ป่วย เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินเร่งด่วนได้อย่างถูกวิธีก่อนส่งถึงมือแพทย์ ซึ่งผู้ที่ผ่านการฝึกอบรมจะได้รับมอบประกาศนียบัตรจาก BDMS ตามแนวคิดที่ว่าแม้ไม่ได้เป็นบุคลากรทางการแพทย์ หากเรามีองค์ความรู้และมีความมั่นใจผ่านการอบรมและฝึกปฏิบัติจริง
ครับตามจริงแล้วเนี่ยระดับการ ความรู้เกี่ยวเรื่องของการช่วยเหลือ ช่วยชีวิตหรือว่าการกู้คืนชีพเนี่ยครับก็จะมีตั้งแต่ระดับพื้นฐานที่เรียกว่า Basic Life Support นะครับกับระดับที่เป็นระดับ Advanced ไปแล้วคือระดับที่เป็นแบบระดับสูงนะครับที่เรียกว่าเป็น Advanced Cardiac Life Support นะฮะซึ่งสำหรับประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้เป็นบุคลากรทางการแพทย์นะครับเราก็จะเน้นในเรื่องของ Basic Life Support คือการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานนะครับเพื่อจะให้ช่วยเรื่องของทำให้กู้คืนชีพขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งแล้วก็รอให้การช่วยเหลือมาจากทางบุคลากรทางการแพทย์อีกทีนึงที่เป็นเหตุการณ์ที่มันเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่ได้คาดคิดนะครับอย่างเช่นว่าทานอาหารอยู่แล้วมีอาหารหลุดเข้าไปในหลอดลมแทนที่จะเข้าไปในหลอดอาหารเนี่ยเป็นต้นหรือว่ากรณีที่จมน้ำนะครับจมน้ำไม่ว่าจะ จากทะเลหรือน้ำสระก็ตามนะครับบางทีว่ายน้ำอยู่ก็เกิดตะคริวขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จู่ๆ หัวใจวายเฉียบพลันหรือว่าเกิดเรื่องของ เส้นเลือดสมองอุดตันอะไรเงี้ยมันก็จะมี ระดับของการดูแลด้วยว่าในแต่ละเรื่องของโรคเนี่ยเราดูแลยังไงบ้างเนี่ยครับแล้วก็การใช้เครื่อง AED นะครับหรือว่าเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจที่เป็นแบบที่ให้เราใช้เองได้ง่ายๆนะครับโดยที่เราไม่ต้องเป็นบุคลากรทางการแพทย์เลยแค่มาเรียนเรื่องของการทำ Basic Life Support เนี่ยเราก็รู้แล้วว่าต้องใช้เครื่อง AED นี้ยังไงนะครับเช่นเครื่องมันจะสั่งเลยว่าต้องทำอะไรบ้างเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างใช้ง่ายนะครับ
เป็นส่วนรวมของผู้ประกอบการในพื้นที่ภาคเอกชนนะครับ เราก็พยายามที่จะสนับสนุนให้หัวหินเป็นเมืองปลอดภัยนะครับ โดยร่วมกับทางโรงพยาบาลกรุงเทพหัวหินนะครับ สร้างมาตรฐานในการ ฝึกอบรมให้กับบุคลากรการท่องเที่ยวนะครับ เช่น รีสอร์ทภาคขนส่ง ภาคธุรกิจต่างๆ ที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับ ให้มีความรู้เกี่ยวกับการช่วยชีวิตเบื้องต้นนะครับ อย่างเช่นทางทำ CPR นะครับการใช้เครื่อง AED นะครับ แล้วก็การทำ shocking ต่างๆนะเพื่อเป็นฐานความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่หัวหินเราเนี่ยสามารถมีความปลอดภัยเบื้องต้นได้นะครับ ก็ขอความร่วมมือจากทุกท่านนะครับ ถ้าท่านใดนะครับ อยากมีความรู้เกี่ยวกับการช่วยชีวิตเบื้องต้นนะครับ ก็ติดต่อทางสมาคมได้นะครับ เพราะว่าเราก็อยากให้ทุกท่านหรือผู้ประกอบการทุกท่านเนี่ยมีความรู้ในเรื่องตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นพื้นฐานเบื้องต้นครับขอบคุณครับ